ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะสายพันธุ์สปอร์ตสุดแกร่งแห่งปี 2026 นั่นคือ Toyota Hilux GR Sport 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในประเทศไทยและทั่วโลก รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความแกร่งและเทคโนโลยีที่รวมอยู่ในคันเดียวอย่างลงตัว Toyota Hilux GR Sport 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดจากแรงบันดาลใจขององค์การแข่งแรลลี่ระดับโลก GR หรือ Gazoo Racing ซึ่งเป็นทีมแข่งของ Toyota รถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในความเร็ว ความดุดันและสมรรถนะบนเส้นทางออฟโรดรวมถึงความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกด้วย ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Hilux GR Sport 2026 มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่สีดำเงา สัญลักษณ์ GR โดดเด่นอยู่กลางกระจังหน้าไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบคมเสริมความล้ำสมัย และกันชนหน้าที่ถูกปรับปรุงให้ดูแกร่งและสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์พิเศษลวดลายแบบสปอร์ตสีดำด้านตัดกับตัวถังสีขาวมุกที่เงางามสะท้อนแสง ส่วนภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน Toyota Hilux GR Sport 2026 มาพร้อมเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงพรีเมียม พร้อมตรา GR บนพนักพิงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อม Paddle Shift และหน้าจอดิจิทัลแบบ TFT ที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน ตรงกลางแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL เพื่อประสบการณ์การเดินทางที่ดีที่สุด ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux GR Sport 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างที่ปรับเซตใหม่แบบ GR Sport Shock Absorber ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคง เพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูงบนถนนทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือออฟโรด เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกจัดเต็มเช่นกัน Toyota Safety Sense ได้รับการติดตั้งมาในรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนจุดบอดเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ปลอดภัยระดับรถหรูเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นคือการตกแต่งภายนอกที่เน้นความสปอร์ตทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างสไตล์ออฟโรด มือจับประตูสีดำกระจกมองข้างพับไฟฟ้า และแผงกันโคลนดีไซน์พิเศษพร้อมโลโก้ GR ที่ติดอยู่รอบคันเพื่อแสดงความเป็นตัวตนของรุ่นนี้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแรง เท่ปลอดภัยและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Toyota Hilux GR Sport 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือขึ้นเขาลงห้วยรุ่นนี้ก็ไปได้หมด สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่รีวิวรถสุดฮิตจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ